วันนี้ผมมีแว่นกรองแสงที่กำลังใช้อยู่มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือแว่น Ophtus นั่นเอง ใส่สบายเพราะขาแว่นของเขาเนี่ยบางที่สุดในโลกทำจากวัสดุที่มีความทนทานสูง ใส่เล่นเกมแล้วจะทำให้คุณสบายตา แถมยังช่วยถนอมสายตาอีกด้วย สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description และถ้าใส่โค้ด LCT ลงไปอีกเนี่ยก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มด้วยนะครับ เอโยสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมแลนเซลอตนะฮะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาอธิบายรายละเอียดข้อมูลสกิลของ Seer ที่มาจากเว็บไซต์หลักนะฮะ ก็ต้องบอกว่าผมเนี่ยได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับความสามารถหรือว่าสกิลของ Seer เนี่ยมาประมาณ สอง คลิปแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ สาม เกี่ยวกับสกิลของ Seer นะ ซึ่ง สอง คลิปก่อนที่ผมได้ทำข้อมูลเกี่ยวกับสกิลของ Seer นะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อมูลที่เราเนี่ยได้ดูมาจากคลิป Launch Trailer กับคลิป Gameplay แล้วเราก็มโนขึ้นมานะครับ รวมถึงนำข้อมูลจากที่มันหลุดมาจากคนที่ได้เล่น beta ของซีซั่นสิบ มาบวกๆกันนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความแม่นยำตรงเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ภายในคลิปนี้นะครับผมเราเนี่ยเอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์หลักของ Apex Legends นะครับ ซึ่งความแม่นยำของข้อมูลนี้เนี่ยผมก็ต้องบอกว่าน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ และนอกจากเราจะพูดถึงข้อมูลสกิลของ Seer แล้วนะครับผม เราจะมาพูดถึงข้อมูลรายละเอียดของปืนใหม่ในซีซั่นสิบ นั่นก็คือ Rampage LMG กันอีกด้วยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลสกิลของ Seer จากเว็บไซต์หลักของ Apex Legends กันก่อนเลยนะครับ โดยสกิลแรกของเขาก็คือสกิล Passive ที่มีชื่อว่า Heart Seeker เมื่อ Seer เล็งผ่าน scope ปืน Seer เนี่ยจะได้ยินหรือว่ารับรู้เสียงการเต้นของหัวใจศัตรูที่อยู่บริเวณรอบๆของเขานะครับ นับจากตัวเขาออกไปเป็นรัศมี เจ็ดสิบห้า เมตร และถ้าถามว่า เจ็ดสิบห้า เมตรเนี่ยไกลขนาดไหน มันก็ไกลเท่ากับสกิลสแกนของ Bloodhound เลยครับ จากในคลิปเนี่ยเราเห็นได้ว่าเวลาที่ Seer เล็งผ่าน scope เนี่ยมันจะมี indicator นะครับบอกขึ้นมานะ เป็นเหมือนกับการวัดเสียงนะครับว่าเสียงมาจากทิศทางไหนนะครับ แล้วก็ยิ่งศัตรูอยู่ใกล้นะครับไอตัว indicator วัดเสียงเนี่ยมันก็จะมีความถี่หรือว่ามันสูงขึ้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งพูดตามตรงเลยครับว่าสกิลนี้เนี่ยไม่ได้มีความ โอ พี อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ช่วยในเรื่องของการบอกตำแหน่งศัตรูได้ดีเลยทีเดียวนะครับว่าศัตรูเนี่ยมาจากทิศทางไหนหรือว่าอยู่ใกล้กับเรามากแค่ไหนส่วนข้อเสียของสกิลนี้เนี่ยก็คือทุกครั้งที่ Seer เนี่ยเขาเล็งผ่าน scope เนี่ยนะครับไอตัว indicator เนี่ยมันจะขึ้นมาตรง scope นะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะรำคาญ หรือบางครั้งเนี่ยไอตัว indicator อันเนี้ยมันอาจจะบังศัตรูทำให้เราเนี่ยเห็นศัตรูได้ยากขึ้นอะไรอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับต่อมาเป็นสกิล Tactical ของ Seer นะครับที่มีชื่อว่า Focus of Attention โดยสกิลนี้ Seer จะทำการปล่อย micro drone ออกมาจากหน้าอก เป็นลักษณะของท่อเป็นเส้นตรงนะครับ ซึ่งความกว้างหรือว่าระยะความใกล้ไกลเนี่ยก็ดูได้จากภาพนี้เลยนะ แล้วสกิลนี้มันสามารถใช้ผ่านหรือว่าทะลุกำแพงสิ่งก่อสร้าง ได้เหมือนกับสกิลสแกนของ Bloodhound อีกด้วย เมื่อสกิลนี้โดนใส่ตัวศัตรูนะครับ มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยถูก cancel การใช้ไอเทมประเภท heal การชุบเพื่อน แล้วก็รวมถึงสกิลเป็นเวลา สอง วินาทีครับ และนอกจากนั้นมันยังทำการเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูและรวมถึงแถบเลือดของศัตรูให้กับเราแล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้เห็นเป็นเวลา แปด วินาทีกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าสกิลนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ โอ พี กันเลยทีเดียวนะ ถ้าเราลองมาเปรียบเทียบกับสแกนของ Bloodhound นะครับ ระยะสแกนของ Bloodhound เนี่ยอาจจะกว้างกว่าก็จริง แต่ว่าความกว้างหรือว่าระยะสกิลของ Seer เนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าแย่นะ แต่สิ่งที่สกิล Tactical ของ Seer เหนือกว่าของ Bloodhound ก็คือระยะเวลาในการเปิดเผยตำแหน่งศัตรูนั่นเองนะฮะคือมันตั้ง แปด วินาที ส่วนของ Bloodhound มันเปิดเผยแค่ สาม วินาทีอะครับ แล้วของ Seer เนี่ยมันยังบอกแถบเลือดศัตรูให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วยนะ แล้วก็ยังไม่ได้รวมถึงการขัดจังหวะหรือว่า cancel การใช้ไอเทมประเภท heal การชุบเพื่อนหรือว่า cancel สกิลของศัตรูไปอีกตั้ง สอง วินาทีอะครับ สรุปก็คือระยะหรือว่าความกว้างของสกิล Tactical ของ Seer เนี่ยอาจจะสู้ของ Bloodhound ไม่ได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการขัดจังหวะศัตรูแล้วก็รวมถึงระยะเวลาในการเปิดเผยตำแหน่งของศัตรูของสกิล Seer เนี่ยกินขาดครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับสกิลนี้นะครับ ก็คือระยะเวลาในการ cooldown ของสกิลนี้นั่นเองนะฮะ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าระยะเวลาในการ cooldown ของสกิลนี้เนี่ยต้องนานแน่นอนนะครับ เพราะว่าความสามารถของสกิลนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะครบครันเกินไปนะครับ อาจจะต้องแลกมาด้วยระยะเวลาในการ cooldown ที่นานนั่นเองฮะต่อมาเป็นสกิล Ultimate ของ Seer นะครับ ที่มีชื่อว่า Exhibit โดยสกิลนี้ Seer จะทำการโยนอุปกรณ์จากหน้าอกของเขาออกไปนะครับ และอุปกรณ์นี้นะครับ มันจะทำการสร้างอาณาเขตขึ้นมา และเมื่อศัตรูที่อยู่ภายในอาณาเขตนี้ทำการวิ่งหรือว่ายิงปืนนะครับ มันจะทำการเปิดเผยตำแหน่งให้กับ Seer แล้วก็เพื่อนร่วมทีมได้รู้นั่นเองฮะคือสกิลนี้เนี่ยก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับ เพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากๆอยู่แล้วนะครับ เป็นการค้นหาศัตรูภายในจุดที่เราเนี่ยจะทำการ fight กับศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่งรัศมีของสกิลนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ อาจจะกว้างกว่าสกิล อี เอ็ม พี ของคริปโตอีกก็ได้นะ แต่สิ่งที่เราเนี่ยยังคงต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ก็คือระยะเวลาของสกิลนี้นะฮะ ต้องมารอดูกันว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนโดยภาพรวมความสามารถของ Seer เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีความสามารถในการ tracking หรือว่าเปิดเผยตำแหน่งศัตรูที่ดีมากๆเลยตัวหนึ่งนะฮะ และโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็คิดว่าเจ้าตัวละคร Seer ตัวนี้นะครับมีโอกาสสูงมากๆเลยนะครับที่จะกลายเป็นตัวละคร meta ใน rank ของซีซั่นสิบ อย่างไรก็แล้วแต่เราเนี่ยก็ต้องไปรอเล่นตัวละครตัวนี้ในซีซั่นสิบกันอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อมูลรายละเอียดของปืนใหม่ในซีซั่นสิบ ที่มีชื่อว่า Rampage LMG กันเลยดีกว่าครับ ซึ่งข้อมูลอันนี้นะครับก็มาจากยูทูบเบอร์ที่มีชื่อว่า Staycation นะครับ ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยก็ได้ไปทดสอบเล่นในซีซั่นสิบ ก่อนคนอื่นๆนั่นเองนะฮะ และเขาเนี่ยก็ทำคลิปวิดีโอข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าปืนนี้มาให้เราได้ดูนั่นแหละนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็ได้นำคลิปของเขานะครับบางส่วนเนี่ยมาอธิบายภายในคลิปนี้เป็นภาษาไทย ซึ่งถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอยากดูคลิป original ของเขานะครับ ผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้ description ให้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะ ปืน Rampage LMG นะครับ เป็นปืน LMG ปืนใหม่ ปืนแรกที่ถูกเพิ่มเข้ามาภายในเกม Apex Legends ตั้งแต่เกมเปิดมากันเลยทีเดียวฮะ โดยปืน Rampage LMG เนี่ยก็เป็นปืนที่ใช้กระสุน Heavy มี Fire Rate หรือว่าความเร็วในการยิงเนี่ยค่อนข้างต่ำ แต่ด้วยความเร็วในการยิงที่ค่อนข้างต่ำแบบนี้นะครับ จึงทำให้เจ้าปืน Rampage LMG ปืนนี้เนี่ยเป็นปืน LMG ที่สามารถ Control Recoil หรือว่าคุมแรงดีดของปืนได้ง่ายกว่าปืน LMG ปืนอื่นๆ นั่นเองฮะ แล้วก็ปืน Rampage LMG เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นปืนที่มีความเร็วในการยิงที่ค่อนข้างต่ำนะครับ แต่ว่า damage ของมันเนี่ยค่อนข้างสูงกันเลยทีเดียว โดย damage ที่ยิงเข้าที่หัวเวลาไม่ได้ใส่หมวกจะทำ damage นัดละ สี่สิบสอง ส่วน damage เวลายิงเข้าที่ตัวจะทำ damage นัดละ ยี่สิบแปด แล้วก็ damage เวลายิงเข้าที่แขนและขาจะทำ damage นัดละ ยี่สิบสี่ ซึ่งเจ้าปืน Rampage LMG ปืนนี้นะครับเป็นปืนที่เหมาะกับระยะกลางแล้วก็ระยะไกล และนอกจากนั้นเจ้าปืนนี้เนี่ยยังสามารถบรรจุ thermite grenade เข้าไปภายในปืนได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งพอบรรจุ thermite grenade เข้าไปภายในปืนเนี่ยมันก็จะเพิ่มความเร็วในการยิงให้กับปืน Rampage LMG นะครับ และรวมถึงยังสามารถยิงทำลายประตูได้อีกด้วย โดยภาพรวมแล้วนะครับ ผมคิดว่าเจ้าปืน Rampage LMG เนี่ยมันต้องกลายเป็นปืนที่ติด meta ในซีซั่นหน้าอย่างแน่ ๆ เลยฮะ เพราะด้วย damage ที่สูงแต่ว่าความเร็วในการยิงต่ำ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ย control recoil ของเจ้าปืนเนี้ยได้ง่ายขึ้น บวกกับ damage ที่ค่อนข้างสูง และรวมถึงระยะของปืนที่มันเหมาะกับการยิงระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเนี่ย แล้วพอใส่ thermite grenade เข้าไปเนี่ยมันยิงเร็วขึ้นบวกกับยังสามารถยิงทำลายประตูได้ คือเจ้าปืนเนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติที่ครบมากๆเลยนะ ที่เราเนี่ยควรจะหยิบมาเล่นภายใน rank ยังไงก็อย่าลืมไปลองใช้กันในซีซั่นสิบ ดูนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลสกิลของ Seer ที่มาจากเว็บไซต์หลักของเกม Apex Legends แล้วก็ข้อมูลของปืน Rampage LMG ที่มาจากผู้เล่นที่ได้ไปทดสอบเล่นกันในซีซั่นสิบ ก่อน ซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ LCT มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันเมื่อเราเจอปืน ไปแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
Okay, hold up, wait a minute, all good just a week ago. Crew at my house, and we party every weekend. So on the radio, that's my favorite song. Make me bounce around like I don't know, like I won't be here long. Now the thrill is gone, got no patience, cause I'm not a doctor. Go, why is you lying?